สวัสดีครับ FC ช่องผู้กองช้าง Jo1 Official วันนี้จะมาเชิญชวนญาติพี่น้องนะครับ ที่มีจิตศรัทธามีจิตกุศลครับ อยากจะร่วมทำบุญกับวัดท่ากระทุ่ม ตำบลหลุมข้าว อำเภอโนนสูง โคราชเด้อครับเด้อ นี่เป็นศาลาการเปรียญหลังนี้ครับ กำลังทำอยู่ครับ ความก้าวหน้าฮะ <coughs> ได้หลายแล้วครับ ตอนนี้ นี่นะครับ อันนี้เป็นศาลาการเปรียญครับ ก็จะมี <coughs> พญานาคครับนี่ นี่ครับ บันไดพญานาคนี่นะครับ นี่ครับ จะมีเจ้าภาพจองแล้วครับ พญานาคแต่ละตัวนี่นะครับ จะมีเขาจองแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ นี่ นี่ครับ ชื่อคนที่จองนะครับ บันไดนาคนี่ขึ้นด้านทิศตะวันออกเด้อครับเด้อ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ ด้านทิศตะวันออกจะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณทั้งสององค์นะครับ ประกบคู่นะครับ ตอนนี้ศาลาการเปรียญนี่ครับ ปูหินแกรนิตนะครับ หินอ่อนนี่นะครับ นี่ครับ นี่ อันนี้ก็จะมีเจ้าภาพทั้งหมดนะครับ นี่ เสาแต่ละต้นนี่ก็จะมีเจ้าภาพนะครับ เสาใหญ่นี่ก็ 30,000 นะครับ เสาเล็กรอบนอกนี่ อย่างนี้นะครับ นี่ ต้นละ 15,000 นะครับ ซึ่งผมก็ได้จองกับเขาเหมือนกันครับนี่ นี่ครับ เป็นปูหินอ่อนทั้งหมดนี่ก็มีคนจองแล้วครับนี่ ตารางเมตรละ 2,000 นะครับ ก็ยัง นี่ครับ ฝ้าเฟอร์ โอ้ ทำสวยมากครับ กำลังพัฒนาครับ ปรับปรุง ข้างหลังนี่ <coughs> ก็ตอนนี้จะใส่สแตนเลสนะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ย นี่ให้ช่างมาวัดแล้วครับ ตรงนี้ 90,000 บาทนะครับ ยังต้องการเจ้าภาพอยู่เด้อครับเด้อ ถ้าท่านใดสนใจอยากจะร่วมทำบุญก็ทางวัดท่ากระทุ่ม หรือมาจองเสานี่ก็ได้ครับนี่ เสาต้นน้อยนี่รอบนอกนะครับ ต้นละ 15,000 นะครับ แต่เสาต้นใหญ่กลางๆนี่ 30,000 นะครับ ได้ครับนี่ ก็นี่ครับ บันไดพญานาคนะครับ นี่ทางทิศตะวันตกนะครับ <coughs> ให้ดูนะครับ นี่ นี่ครับ ก็จะมีคนจองหมดแหละครับ นี่ แต่ละตัวนะครับ พญานาคนะครับ ทั้งหมดหกตัวครับ นี่ นี่ครับ 30,000 บาทครับ ทางทิศเหนือก็จะมีคนจองแล้วครับ พญานาคนี่นะครับ ก็เขาทำพิธีบวงสรวงไปแล้วเมื่อวันที่ 30 มีนาที่ผ่านมา ผมก็บวงสรวงคุณย่าโมประจำบ้านท่ากระทุ่มนะครับ ตรงนู้นนี่ครับ นี่มันบันไดพญานาคฝั่งทางทิศเหนือนะครับ อีกสองตัวครับ ของจะมีเขาจองหมดแหละครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยครับ ปั้นสวย สวยมากครับ นี่ก็ยังต้องการปัจจัยอีกหลายหลายครับ แล้วก็มีโครงการอีกโครงการหนึ่งด้วยครับ ก็คือเมรุหลังนี้ครับ <coughs> เผอิญมันมาอยู่กลางโพด ตอนนั้นยังไม่ได้ซื้อที่ตรงนี้ครับ มีผู้ใจบุญเข้ามาซื้อที่ถวาย ตรงนี้ก็เลยคิดจะ <coughs> ย้ายเมรุนะครับ ไปไว้ตรงนู้นนะครับ นั่นที่ถมที่ถมแล้วนู่นครับ ถ้าท่านใดมีจิตศรัทธาอยากจะร่วมทำบุญนะครับ ก็ติดต่อได้นะครับ ที่วัดท่ากระทุ่มนะครับ ตำบลหลุมข้าว อำเภอโนนสูง โคราชนะครับ นี่เป็นโครงการที่จะสร้างเมรุลักษณะนี้ครับ นี่นะครับ ถ้าท่านมีความสนใจอยากจะร่วมทำบุญด้วยครับ สามารถติดต่อได้ที่วัดท่ากระทุ่มโดยตรง หรือที่โอนบัญชีก็ได้ครับ ที่ธนาคาร ธ.ก.ส. สาขาโนนสูง ชื่อบัญชีวัดท่ากระทุ่ม บัญชีเลขที่ 01468-2996-631 นะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ บัญชีของ ธ.ก.ส. สาขาโนนสูง ชื่อบัญชีวัดท่ากระทุ่ม เลขที่บัญชีนะครับ 0-1468-2996-631 ด้วยครับ ถ้าท่านมีจิตศรัทธานะครับ อยากจะร่วมทำบุญก็อนุโมทนาบุญด้วยครับ ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ นี่ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ก็จะเอามาบูรณะปฏิสังขรณ์พวกนี้แหละครับ นี่ครับ นี่วัดท่ากระทุ่มนะครับ ยังขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ที่อยากร่วมทำบุญก็เรียนเชิญได้นะครับ จะมาที่วัดโดยตรงนี่ก็ได้ครับ หรือที่บัญชีของธนาคาร ธ.ก.ส. ดังกล่าวที่ผมกล่าวไปก็ได้นะครับ นี่ครับ วัดท่ากระทุ่มยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่านเด้อครับ นี่ ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ นี่นะครับ ก็มีพร้อมหมดแหละครับ ตอนนี้ก็บูรณะปฏิสังขรณ์ไปเรื่อยครับ นี่ พอดีคณะกรรมการวัดชุดใหม่นี่เขาพัฒนาครับ นี่ครับ วัดท่ากระทุ่ม ยินดีต้อนรับทุกๆ ท่านเด้อครับเด้อ ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้สาธุชนทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวย สวัสดีครับ